กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับ มาพบเพาะเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ ได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ มาแล้วนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 1 กันยา 65 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แม่จำเนียรลอตเตอรี่นะครับ แม่จำเนียรลอตเตอรี่นะครับ 10 เลขเด็ดเลขดังนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม 72 26 85 74 52 68 79 54 57 15 อีกรอบนะครับท่านผู้ชม 72 26 85 74 52 68 79 54 57 15 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แม่จำเนียรลอตเตอรี่นะครับ ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 1 กันยา 65 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ อาจารย์คมนะครับ อาจารย์คมนะครับ ชุด 3 ตัวชุดเน้นนะครับท่านผู้ชม 750 267 972 375 936 765 ชุดรองนะครับ 967 960 930 372 350 260 นะครับ ตัด จาก 32 ชุดนะครับ อาจารย์คมนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบกะจัดไม่ชอบกะผ่านนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ 1 กันยา 65 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ม้านำโชคนะครับ ม้านำโชคนะครับ ข้อมูลบนนะครับท่านผู้ชม 3 ตัวบนนะครับ หลักร้อยให้หลัก 7 หลัก 10 ให้หลัก 9 หลักหน่วยให้หลัก 4 หลักร้อยให้หลัก 7 หลัก 10 ให้หลัก 9 หลักหน่วยให้หลัก 4 7 9 4 9 4 7 4 7 9 7 9 4 9 4 7 4 7 9 2 ตัวล่างนะครับท่านผู้ชม หลักร้อยให้หลัก 6 หลัก 10 ให้หลัก 0 หลักหน่วยให้หลัก 4 6 0 0 4 4 6 6 0 0 4 4 6 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ม้านำโชคนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดนี้โชคดีมีโชคทุกท่านทุกคนกราบสวัสดีครับ